หรือว่าจั่งใดน้อบัดนี้ ทำไมหน้าจอค่อยเป็นแบบนี้เนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ในหน้าจอสาวอ่อนมัดนาคือเป็นแนวนี้บ่ได้ขึ้นนานนะ <laughs> บ่ได้ขึ้นนานบ่ได้ขึ้นนานพี่น้องเขาเอามะม่วงมาฝากนะคะมะม่วงมาฝาก เอามะม่วงมาฝาก เออ <laughs> อันเดกระจะกระท่อนกระแท่นแน่เนาะพี่น้องเขาเนาะทักทายทุกท่านทุกคนนะคะ ทักทายทุกท่านทุกคนค่ะ เอามะม่วงมาฝาก <laughs> เบิ่งเด้อล่ะมีแต่ลูกใหญ่ๆมีแต่ลูกใหญ่ๆบ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องข่อยบ่เห็นคอมเมนต์นะคะ <laughs> ผู้ใดเข้ามาแน่เนาะข่อยคือบ่เห็นคอมเมนต์เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โอ้ยนั่นเห็นบ่คอมเมนต์บ่ขึ้น ทักทายนะคะ ทักทายนะคะ คอมเมนต์สาวอ่อนบ่ขึ้น เออ โอ้ยหมู่มาตั้งหลายแล้วคอมเมนต์บ่ขึ้น ขออภัยเด้อพี่น้องเฮาขออภัย <laughs> ยายจันสวัสดีสาวอ่อน เกลือหวานน้ำตาลเค็มก็มา ยินดีต้อนรับนะคะ เลิฟสองวาสันยายมนก็มานะคะ ยินดีต้อนรับเด้ออ่า ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อสาวอ่อน อ่าเพิ่งขึ้นแนวแนวนี่ใหม่แหมคือเป็นแนวนี่อ่าหน้าจอว่าเต็มจอเด้อพี่น้องเฮาเออ แต่กลับมาขึ้นเนาะเออเอาทักทายกันไปเด้อพี่น้องทักทายกันไปสาวอ่อนร้องขึ้นเบิง เอามะม่วงลูกใหญ่ๆมาฝากนะคะ มะม่วงมะม่วงจากสวนสาวอ่อนนี่แหละ เออ ไปเก็บเมื่อเช้านี่ อืม อาเสือเย็น สวัสดียายจันวสันยายจันก็สวัสดีเกลือหวานน้ำตาลเค็มนะคะ หรือว่าป้านัดเนาะแม่นบ่แม่นป้านัดบ่ยายมนเกลือหวานน้ำตาลเค็มสวัสดีจ้าวสันทักทายกันเด้อพี่น้องทักทายกันสาวอ่อนบ่ได้ขึ้นแนวนี้เอ่อนานแล้ว ก็เลยอยากขึ้นเนาะอยากขึ้นเบิงมากินแนวว่าซั่นไงหลีได้ไอ้หนึ่งยินดีต้อนรับนะคะ ไอ้หนึ่งนะคะ ไอ้หนึ่งกันยา ใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มากเลย เออ เออเขาขึ้นแนวนอนลองเบิงขึ้นแนวนอนลองเบิง บ่ได้ขึ้นนานเป็นเป็นรายเดือนเนาะอ่าก็เลยมาขึ้นเดี๋ยวกันสิว่า <laughs> เออ สวัสดีคุณหนึ่งกันยาจากยายจันนะคะ เนี่ยสาวอ่อนบ่ฮู้ดอกว่ามันแก่หรือบ่แก่แต่เด็ดมาถาดหนึ่ง เบิ่งด้วยล่ะพี่น้อง เด็ดมาซ้ำนี่ล่ะ อืม เด็ดมาอ้างพวกเจ้า อืมข่อยบ่มีแนวอ้างข่อยจะขึ้นแนวนอนข่อยก็เลยเอาอันนี้มาอ้าง เออ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่มารับชม อ่ามะม่วงใหญ่ของเรานะคะมะม่วงใหญ่ค่ะ เอามาอ้างนะคะ ใหญ่ซ้ำโองว่าสั้นอืมใหญ่คือคนปลูก <laughs> คนปลูก เบี้ยละสองร้อยห้าสิบเอามาปลูก อืมจากข่อยว่ารู้ว่าใหญ่กว่านี้อีกบ่ข่อยก็บ่รู้เนาะเพิ่นเป็นสองปีนี่ล่ะ เนี่ย อ่าเพิ่นเป็นได้สองปี <laughs> ใหญ่จนบังโอ่งว่าซะ <laughs> ไอ้หนึ่งว่าเนาะอ่า ขอบคุณหลายๆ